นิคหะที่ 2 นิคมจตุกะ 10 สกวาทีกล่าวว่า ก็ข้าพเจ้าไม่พึงถูกนิคหะอย่างนี้ ด้วยเหตุนั้นแหละ ท่านนิคหะซึ่งนิคหะใดว่า หากว่าท่านไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะตามสภาวะนั้น ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะเป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะตามสภาวะนั้น ดังนี้ผิด แต่ถ้าไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะเป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะตามสภาวะนั้น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะเป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะตามสภาวะนั้น ดังนี้ คำนี้ของท่านผิด คือด้วยเหตุนั้นแหละ นิคหะใดที่ท่านทำแล้ว นิคหะนั้นจึงไม่ชอบ ปฏิกรรมข้าพเจ้าได้ทำชอบแล้ว การดำเนินความข้าพเจ้าได้ทำชอบแล้วแล นิคหะที่ 2 นิคมะจตุกะ จบ นิคหะที่ 2 จบ นิคหะที่ 3 สกวาที ถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลในที่ทั้งปวงได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะหรือ ปรวาที ตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีกล่าวว่า ท่านจงรับรู้นิคหะ หากว่าท่านหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลในที่ทั้งปวงได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลในที่ทั้งปวงได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลในที่ทั้งปวง ได้โดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะ ดังนี้ผิด ละถึง นิคคหะที่ 3 จบ